ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินออกมาอธิบายกับ 2 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ 21 ที่ผ่านมา คลิปนี้สนับสนุนโดย JM Property ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากที่อยู่อาศัยเรื่องที่อยู่อาศัยต้อง JM Property ซึ่งเราพร้อมอยู่กับ JM Property วันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายแถมได้เงินไปปิดหนี้หรือว่านำเงินทุนไปต่อยอดธุรกิจก็ยังได้นะครับรวมหนี้ผ่อนที่เดียวเพียงมีสลิปใบเดียวก็เป็นเจ้าของคอนโดได้แล้วนะครับท่านใดที่สนใจครับแอดไลน์ปรึกษาข้อมูลได้เลยนะครับที่ Line @JM Property มีทีมงานมืออาชีพขอให้บริการอยู่ครับเหตุการณ์แรกนะครับเป็นการแข่งขันระหว่างสุโขทัย FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในนาทีที่ 8 นะฮะเป็นจังหวะที่เจ้าบ้านสุโขทัย FC ได้จุดโทษนะครับแล้วก็เป็นทางด้านจอห์นบัตโจครับ เป็นผู้รับหน้าที่ยิงจุดโทษนะครับแล้วก็จังหวะแรกนี้ยิงไปชนเสานะครับแล้วก็เป็นคนยิงซ้ำเข้าไปนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยมันก็เกิดคำถามนะครับว่าเป็นการทำผิดกติกาหรือไม่ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับผู้ตัดสินในสนามเนี่ยก็ได้พิจารณาเป็นการทำผิดกติกานะครับแล้วก็ให้เป็นการเตะโทษโดยอ้อมกับทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดนะครับหรือว่าให้เป็นลูกฟรีคิกกับทางด้านเชียงรายนะครับเนื่องจาก กติกาการแข่งขัน Law of the Game เนี่ยกติกาข้อที่ 14 ระบุเอาไว้นะครับว่าหลังจากมีการยิงจุดโทษเนี่ยหากคนที่ยิงจุดโทษสัมผัสบอลอีกครั้งก่อนที่บอลจะไปสัมผัสผู้เล่นคนอื่นจะต้องพิจารณาเป็นการเตะโทษโดยอ้อมสำหรับฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นเมื่อลูกบอลไปชนเสาและคนยิงจุดโทษยิงซ้ำเข้าไปจึงเป็นการทำผิดกติกาเนื่องจากเสาประตูเป็นอุปกรณ์ในการจัดการแข่งขันไม่ใช่ผู้เล่นอื่นนะครับหลังจากนั้นก็ได้มีการเช็ค VAR นะครับได้ทำการตรวจสอบแล้วก็พบว่าบอลไม่ได้สัมผัสผู้เล่นคนอื่นก่อนที่ผู้ยิงจุดโทษจะยิงซ้ำเข้าไปจริงนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการตัดสินที่เกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงนะครับจึงได้แจ้งกับผู้ตัดสินว่าให้สามารถเริ่มเล่นใหม่จากการเตะโทษโดยอ้อมหรือว่าฟรีคิกได้ต่อไปนะครับก็อธิบายเพิ่มเติมคือจังหวะเนี้ยถ้าสมมุติว่าจอห์นบัตโจนะครับยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูก็รอดออกมาจอห์นบัตโจยิงซ้ำเข้าไปจังหวะนี้ก็จะได้ประตูปกติหรือถ้ายิงไปชนเสาแล้วบอลกระดอนมาผู้เล่นสุโขทัยคนอื่นนะฮะวิ่งเข้าไปซ้ำเข้าไปจังหวะนี้ก็จะได้ประตูปกตินะครับแต่ว่า พอบัตโจยิงไปชนเสานะครับหรือว่าไปชนคานสมมุตินะครับชนคานนะฮะโดยที่ไม่ได้โดนผู้เล่นคนอื่นเลยนะครับจอห์นบัตโจยิงซ้ำเข้าไปจังหวะนี้ก็จะถือว่าเป็นการผิดกติกานะครับก็จะเป็นฟรีคิกของทางฝั่งตรงข้ามนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับเหตุการณ์นี้ส่วนเหตุการณ์ที่2นะครับเหตุการณ์ที่2เนี่ยเป็นคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุกไปเยือน PT ประจวบ FC นะครับก็เกมนี้เนี่ยเป็นทางฝั่งทีมเยือนนะครับบุกมาเอาชนะไปได้0-1นะครับโดยจากจังหวะจุดโทษฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินนะครับก็ออกมาอธิบายจังหวะที่ให้จุดโทษนะครับแล้วก็ใบแดงนะครับกับณัฐพลมาลาพันธ์ที่ไปปะทะกับสุพนัทเหมือนตาในกรอบเขตโทษนะครับซึ่งจังหวะนี้นะครับเกิดขึ้นในนาทีที่51ของเกมนะครับเป็นจังหวะการเข้าปะทะกันระหว่างณัฐพลมาลาพันธ์กองหลังพีทีประจวบ FC นะครับกับสุพนัทเหมือนตากองหน้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะก่อนที่ผู้ตัดสินเนี่ยจะตัดสินใจไม่ให้เป็นจุดโทษนะครับแล้วก็ได้ปล่อยให้การเล่นดำเนินการต่อไป นะครับแต่หลังจากที่ได้มีการตรวจสอบกับ VAR นะฮะจึงได้มีความเห็นว่าผู้เล่นพีทีประจวบ FC ได้มีการใช้มือทั้งสองข้างผลักไปยังด้านหลังผู้เล่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทำให้เสียหลักล้มลงก่อนที่ผู้เล่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะมีโอกาสทำประตูได้จึงแนะนำให้ผู้ตัดสินมาตรวจสอบเหตุการณ์จากจอ VAR ข้างสนามเนื่องจากเหตุการณ์นี้ต้องใช้ดุลยพินิจในการพิจารณา เมื่อผู้ตัดสินได้ตรวจสอบอีกครั้งจากจอ VAR แล้วมีความเห็นว่าผู้เล่นพีทีประจวบ FC ได้ทำการผลักไปด้านหลังของผู้เล่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นการทำผิดกติกาในกรอบเขตโทษนอกจากนั้นยังพิจารณาว่าเป็นการป้องกันโอกาสในการทำประตูอย่างชัดเจนซึ่งผู้เล่นพีทีประจวบ FC ไม่ได้พยายามชิงลูกบอลแต่ได้ทำการผลักผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจึงพิจารณาลงโทษเป็นจุดโทษและให้ใบแดงโดยตรง ก็เป็น2เหตุการณ์ในนัดล่าสุดนะครับที่ต้องบอกว่าแฟนบอลอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับพอทางฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินเนี่ยเขาออกมาอธิบายแบบนี้มันก็ทำให้เราได้เข้าใจนะครับแล้วก็เราได้มีข้อมูลเรื่องของกฎกติกาอะไรต่างๆมากขึ้นด้วย นะครับเอาจริงๆโดยเฉพาะเหตุการณ์แรกเนี่ย คือเราไม่ได้เจอกันบ่อยนะคือเราไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้บ่อยๆ นะครับมันก็เลยอาจจะมีข้อสงสัยนะครับกับแฟนบอลบางส่วนในเรื่องของเอ๊ะทำไมผู้ตัดสินเขาถึงตัดสินแบบนี้นะครับพอมีการอธิบายเนี่ยมันก็ทำให้เราคลายข้อสงสัยไปได้นะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องกฎกติกามากขึ้นอย่างที่บอกนะครับและที่สำคัญนะครับมันก็ทำให้เราได้ดูบอลได้สนุกมากขึ้นด้วยนะฮะ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมุ่งหน้าสู่ 60,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ